ซิงโครานะครับต้องคิดถึงเมืองสงขลาอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้มาพร้อมกับของดีสุดยอดของดีที่รวมของดีไว้อย่าง เด็ดแน่นอน ขนมไข่สงขลานะครับนี่เลย วันนี้มาพร้อมกับขนมไข่ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ราคากล่องละ หนึ่งร้อย บาท อร่อยชุ่มเนยมากๆ ทานแบบละลายในปากนะครับ นี่คือขนมไข่ที่มี texture อร่อยมากๆเลย และที่สำคัญนะครับ พื้นที่ของจังหวัดสงขลาเองเนี่ยดินเขาดีมากๆ จึงมีชาโกโก้ให้ทุกท่านทานแบบผ่อนคลายได้ด้วย ไม่มีคาเฟอีน ดื่มก่อนนอนได้ หลับสบายเป็นการผ่อนคลายด้วยเช่นเดียวกัน ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ลองมาชิมฟรีได้สรรพคุณของเขาดีมากๆเลยนะครับคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายบำรุงสมองหัวใจและหลอดเลือด ยังมีช็อกโกแลตดูไบคุณนี่เลย เดินทางมาจากจังหวัดสงขลาเลย มาในแบรนด์ซิงโกราสงขลาช็อกโกแลต เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะเปลี่ยนชื่อมากๆเลยนะคุณ จากช็อกโกแลตดูไบมาเป็นช็อกโกแลตสงขลา